สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกคนนะคะพี่น้องคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ขอบคุณได้หลายค่ะพี่น้อง วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะพี่น้องก่อนคำนวณนะคะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะคะเราไปดูวันที่ สิบแปด ก่อนนะคะพี่น้องเขาบอเนาะค่ะเนาะ วันที่ สิบแปด นะคะจะให้เด่นรอบเช้า เจ็ด และ หก นะคะพี่น้องบนมา สี่ หนึ่ง หก นะคะล่าง เจ็ด หนึ่ง นะคะพี่น้องคะ เข้าตัวเด่น เจ็ด และ หก นะคะแต่คู่ที่ใจจับให้ไม่มี เจ็ด หนึ่ง กับ หนึ่ง หก เนาะพี่น้องเนาะขามเนาะค่ะเนาะจงไว้ให้มันออกค่ะพี่น้องคะรอบบ่ายนะคะจะให้ สี่ และ สาม นะคะ ไม่มานะคะบนมา สองศูนย์แปด ล่าง แปดศูนย์ นะคะพี่น้องคะสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะ ค่ะมาต่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ค่ะ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะคะใจก็จะผลการออกรางวัล สิบแปด กุมภามาคำนวณนะคะพี่น้องสามตัวบนและสองตัวล่างนะคะ สามตัวบน สี่ หนึ่ง หก สองตัวล่าง เจ็ด หนึ่ง ค่ะ สี่บวกหนึ่งบวกหกบวกเจ็ดบวกหนึ่งนะคะพี่น้องได้สิบเก้านะคะลบหนึ่งเหลือสิบแปดลบหนึ่งเหลือสิบเจ็ดนะคะพี่น้องคะ จับตัวเด่นค่ะ เด่นรอบเช้านะคะพี่น้องอยู่ที่แปดและเจ็ดนะคะ จับคู่หาความน่าจะเป็นค่ะพี่น้องคะแปดนะคะใจมักแปดเก้าค่ะพี่น้อง แปดเก้านะคะแปดสี่ แปดหก แปดเจ็ด แปดหนึ่งค่ะ เจ็ดนะคะพี่น้องเจ็ดเก้า เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดหนึ่งค่ะพี่น้อง แล้วแต่ชอบนะคะพี่น้องคะชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะขออีกหนึ่งคู่นะคะพี่น้องเจ็ดสี่นะคะ ไม่ชอบก็จับใหม่ได้เลยนะคะพี่น้อง รอบบ่ายนะคะรอบบ่ายใจก็จะผลการออกรางวัลสิบแปดกุมภาพันธ์รอบบ่ายมาคำนวณค่ะสามตัวบนและสองตัวล่างนะคะ สามตัวบนสองศูนย์แปด สองตัวล่างแปดศูนย์ค่ะพี่น้องสองบวกแปดบวกแปดได้สิบแปดนะคะ ลบหนึ่งเหลือสิบเจ็ดลบหนึ่งเหลือสิบหกค่ะ จับตัวเด่นนะคะพี่น้อง เด่นรอบบ่ายนะคะอยู่ที่เจ็ดและหกค่ะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะพี่น้องใจมักหกเจ็ดนะคะหกสอง หกแปด หกสี่ หกห้าค่ะ เจ็ดนะคะพี่น้องเจ็ดสองค่ะ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดสอง เจ็ดสี่ค่ะพี่น้อง ประมาณนี้นะคะ ชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะหรือจะไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้จับใหม่ได้เลยเนาะพี่น้องเนาะตามตัวเด่นเลยก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นสูตรวิ่งรูดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะสูตรนี้เป็นสูตรเด่นวิ่งรูดนะคะพี่น้องคะแล้วแต่ชอบนะคะ ค่ะก่อนจบคลิปนะคะใจก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ใจกระเสียวไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคโชคมันๆค่ะพี่น้องคะ สวัสดีค่ะ